สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่มิต้องบอกว่าสวัสดียามดึกนะคะที่ประเทศกาต้าร์เป็นเวลา 5:40 น.ค่ะ เห็นพี่มิหน้าเต็มแบบนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งกลับมาจากบินนะคะจริงๆแล้วก็ <laughs> กำลังจะไปบินนะพอไปถึงสนามบินนะคะเช็คอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สรุปว่ามี <laughs> เหตุเกิดขึ้นนะคะพี่มิก็โดนถอดออกจาก flight นะก็ไม่ได้ไปทำเที่ยวบินค่ะพอมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวันนี้พี่มิก็เลยคิดว่าจะมานั่งทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะว่า จริงๆแล้วก็เคยมีหลายคนถามกันมานะว่าเคยเกิดกรณีที่แบบโดนถอดออกจาก flight ไหมหรือว่าถ้าเขาถอดออกไปแล้วเนี่ยแล้วเที่ยวบินจะมีคนไปบินแทนเราหรือเปล่าสายการบินเขาจัดการยังไงนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปแล้วทุกสายการบินนะคะเขาจะมีคนที่มา standby รอเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะในกรณีที่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่กำลังจะไปบินเนี่ยเหมือนพี่มิวันนี้โดนถอดออกจาก flight นะคะเขาก็มีคนใส่เข้าไปได้ทันทีค่ะจริงๆพี่มิเองก็เคยทำคลิปบอกเล่ากันไปแล้วนะคะแต่ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะว่าเคยเล่าไปในคลิปไหนนะคะการเปลี่ยนแปลงตารางบินการถอดออกจากเที่ยวบินจับเราไปใส่เที่ยวบินอื่นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะมันมีหลายๆปัจจัยนะที่เขาจะต้องหาคนที่เหมาะสมไปบินนะคะคือในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างพูดง่ายๆเลยในกรณีวันนี้ของพี่มินะคะปัจจุบันนี้มันก็มีเรื่องสถานการณ์โควิดเข้ามาใช่ไหมคะพี่มิจะบินไปที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบเข้มมากเลยว่าเราจะต้องมีผลตรวจโควิดนะคะซึ่งพี่มิก็ไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะคะ1รอบก็จิ้มไปที่จมูกแล้วก็ที่คอใช่ไหมทำการตรวจนะคะแต่ทีเนี้ยผลลัพธ์มันยังไม่ออกนะคะของคนอื่นในทีมเนี่ยออกหมดแล้วแล้วของพี่มิเนี่ยยังไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีผลก็คือไปบินไม่ได้นะคะด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องถอดพี่มิออกจากเที่ยวบินค่ะแต่คือเรื่องแบบนี้มันก็เป็นที่เข้าใจได้นะว่าเขาต้องจำเป็นที่จะต้องถอดเราออกจากเที่ยวบินนะคะหลังจากนั้นพี่มิก็แบบนั่งรอผลนะใจเราก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมผลเรายังไม่ออกนะคะซึ่งเขาก็ตามผลให้นะคะว่ามันเป็นยังไงนะก็สรุปว่าหลังจากนั้นนะคะอีกสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะเขาก็ติดต่อมาว่าผลมันออกมาแล้วนะคะนั่นก็คือ negative นะพี่มิเองก็สบายใจนะคะรอบนี้จริงๆพี่มิจะต้องบินไปเมลเบิร์นนะอุตส่าห์คิดแล้วนะว่าเฮ้ยบินไปเมลเบิร์นเนี่ยจะกินของแซ่บนะคะจะกินอะไรบ้างนะพี่มิเองก็อุตส่าห์เตรียมสลัดเตรียมของกินนะคะเอาไปกินบนเที่ยวบินเพราะมันเป็นการบินที่ยาวนะคะประมาณ14 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเอาของกินกลับมาแช่ตู้เย็นต่อ <laughs> ในเวลานี้ก็เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาทำอาหารด่วนๆกินกันดีกว่านะน้องๆหลายๆคนก็ชอบบอกนะคะว่าชอบเอาเมนูที่พี่มิทำไปปรับใช้นะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่มิก็ทำเมนูง่ายๆนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำมาม่ากันนะคะก็จะเป็นมาม่าเกาหลีนะที่พี่มิมีติดครัวอยู่แล้วนะคะจริงๆพี่มิในตารางบินมีประมาณ4วันนะคะที่จะบินไปเมลเบิร์นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้พี่มิก็ไม่ได้ซื้อของสดเข้ามาไว้ในครัวมาไว้ในตู้เย็นเลยก็จะไม่มีพวกแบบของสดๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเดี๋ยวไปทำอาหารแห้งทำมาม่ากินกันค่ะวันนี้ขณะที่อัดคลิปก็อาจจะได้ยินเสียง แบบนี้นะคะพี่มีกำลังซักผ้าอยู่นะพอดีว่ายังมีผ้าที่กองเก็บเอาไว้นะคะไหนๆก็ไม่ได้บินแล้วเนาะทำงานบ้านไปด้วยเลยนะคะเวลาที่ทำกับข้าวค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูอาหารวันนี้นะคะที่พี่มีเตรียมไปกินบนเครื่องนะจะเอามาใส่ในมาม่าก็คงใส่ไม่ได้นะก็จะเป็นนี่นะคะที่บอกผักสลัดนะอุตส่าห์ตั้งใจว่า จะเอาสลัดไปกินบนเครื่องนะคะแล้วก็นี่มี กิมจินะก็คือความตั้งใจกะว่าจะเอาสลัดไปกินกับอาหารร้อนบนเครื่องบินนะคะคือก็อาหารลูกเรือนั่นแหละเนาะแต่ก็สลัดเนี่ยผักพวกแตงกวามะเขือเทศคงไม่ได้ใส่ในมาม่างั้นเดี๋ยวยังไงพี่มิแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนแล้วกันค่ะค่อยกินวันพรุ่งนี้ สำหรับมาม่าที่พี่มิจะกินในวันนี้นะคะก็เป็นมาม่าเกาหลีนะซึ่งก็รสนี้นะคะพี่มิคิดว่า แซ่บนะคะเผ็ดถูกใจแล้วล่ะอันนี้พี่มิซื้อที่กาต้านี่แหละค่ะมีทั้งหมด5ห่อนะคะ1แพ็คก็ราคา25เรียลค่ะ พี่มิไปได้มาจากร้านเกาหลีนะคะ เมื่อกี้ก็ไปรื้อตู้เย็นในชั้นผักมานะคะไปเห็นที่ผักกาดนะที่ยังมีเหลืออยู่หัวเล็กๆประมาณนี้นะคะก็มากเพียงพอที่จะใส่กับมาม่าได้ค่ะคืออย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้พี่มีเองก็ไม่ได้เข้าซูเปอร์ไปซื้อของสดเลยนะเพราะตั้งใจว่าแบบยังไงก็จะไปบินเมลเบิร์นหลายวันเนาะซื้อมาเก็บเอาไว้ก็ไม่อยากให้มันเสียเน่าเปล่าๆนะคะแต่ก็ยังดี <laughs> จริงยังเหลือหัวเท่านี้ พี่มีก็จะใส่อันนี้นะคะลูกชิ้นปลานะ <laughs> ก็เป็นลูกชิ้นแช่แข็งนะคะอันนี้เป็นเต้าหู้ชีสนะโอ้โหอยากจะบอกเลยว่าอันนี้ อร่อยมากนะคะ ซื้อในซูเปอร์ที่กาต้าร์หมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็น ลูกชิ้นญี่ปุ่นนะคะก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นทะเลนะคะนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะพี่มีกินบ่อยมากเลยนะคะของพวกนี้คือต้องมีติดตู้เย็นเลยนะเดี๋ยวพี่มีจะใส่ลูกชิ้นพวกนี้แค่อย่างละ1พอนะคะก็คือเกินจะเพียงพอแล้วนะสำหรับมาม่า1ห่อนะคะ จะว่าไปแล้วพี่มิเองก็เคยเห็นคอมเมนต์น้องคนนึงนะคะบอกว่าชอบพี่มิทำเมนูเด็กหอก็อารมณ์แบบเมนูง่ายๆนะคะที่เด็กหอสามารถนำไปปรับทำได้เนาะวันนี้คือแบบเด็กหอจริงๆนะคะเป็นเมนูมาม่าเนาะเชื่อว่าเมนูเนี้ยหลายๆคนอะต้องมีแบบสูตรเด็ดของตัวเองอะหากว่าใครมีเมนู หากว่าใครมีเมนูฉบับเด็กหอแบบเด็ดๆนะคะต้มมาม่าให้อร่อยต้องใส่อะไรลงไปบ้างก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ค่ะปกติเวลาที่พี่มิทำก็จะใส่พวกลูกชิ้นลงไปก่อนนะคะเพราะว่ามันแข็งเนาะ โอ้ลืมนะคะอันนี้ก็เด็ดอร่อยอยู่นะเป็นขนมจีบนะคะพี่มิเองก็จะใส่ลงไป1ชิ้นนะก็อารมณ์คล้ายๆกับลูกชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นขนมจีบไส้ไก่ค่ะ สำหรับผักกาดเนี่ยพี่มีก็ชอบฉีกมากกว่าใช้มีดตัดนะคะ ก็เหมือนอารมณ์เวลาที่เราไปกิน MK ใช่ไหมเราก็จะฉีกผักกาดเองนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อสำหรับพี่มิเนี่ยเวลาที่ต้มมาม่าเกาหลีพี่มิจะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะพี่มิจะใส่เส้นเป็นลำดับสุดท้ายนะแล้วก็เวลาที่ใส่ลงไปเนี่ยคือใส่ไม่นานนะคะเพราะว่าชอบกินเส้นที่มันมีความรู้สึกว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะถ้าหากว่าพี่มิใส่เส้นลงไปตอนนี้ก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงเนี่ยเวลาที่มันเสร็จแล้วมีความรู้สึกว่าเส้นมันจะพองๆหน่อยนะคะนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็นี่นะคะกิมจิที่เตรียมเอาไปว่าจะกินบนไฟล์นะคะสรุปว่าเอากลับมากินที่บ้านนะเดี๋ยวก็จะต้มใส่ลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ใส่กิมจิคิดว่ากดอัดไปแล้วนะคะคือมาเห็นทีหลังว่ายังไม่ได้อัดนะแต่พี่มีก็ใส่ลงไปในน้ำซุปแล้วค่ะ ชอบที่มันมีความเปรี้ยวของกิมจินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงพี่มีจะเติมพริกป่นลงไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าชอบกินเผ็ดค่ะ นี่ก็ใส่เส้นลงไป ปกติเวลาที่พี่มีกินนะคะก็จะใส่ลงไปสักแค่ครึ่งเดียวพอนะคะเพราะมันเยอะมากเลยนะ ลอง อันนี้ที่เหลือครึ่งหนึ่งก็ตัดสินใจนะคะไม่กินนะอย่างที่บอกนะคะปกติเวลาพี่มีต้มมาม่าเกาหลีเนี่ยจะเน้นเครื่องใส่เครื่องเยอะๆนะคะแล้วก็ใส่เส้นไปแค่ครึ่งเดียวพอนะคืออันนี้เป็นซองใหญ่นะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าเสียดายนะทำไมไม่ใส่ไปทั้งซองนะคะพี่มีก็ ทั้งซองคือมันแน่นมากจริงๆนะคะอย่างที่บอกนะเราเน้นเครื่องนะคะสำหรับพี่มีก็ใส่เส้นลงไป ไม่กี่นาทีนะคะแค่ให้มันแตกตัวแบบนี้นะเวลาที่เคี้ยวเนี่ยนะคะมันก็หนึบๆอร่อยแล้วค่ะอันนี้คือโอเคแล้วเนาะ มาม่าเกาหลีฉบับเด็กหอนะคะจริงๆถ้า ใครจะใส่ปลากระป๋องก็ใส่ได้นะรสชาติก็จะกลมกล่อมไปอีกแบบนะคะ เส้นกำลังดีเลยนะคะ มีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ พวกลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นแช่แข็งแบบอย่างเงี้ย รสชาติคือเหมือนกับลูกชิ้นที่ไทยเลยอะ แล้วก็อร่อยนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาที่รสชาติดีมากๆเลย กินมาม่าตอนเที่ยงคืนเนาะ ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปนะคะ พอใส่กิมจิไปแล้วเนี่ย รสชาติมันแบบดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ลูกชิ้นเต้าหู้นะคะ ชีสเต้าหู้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่พี่มิจะต้องมีติดตู้เย็นตลอดเลยนะ ด้านในนะคะ อันนี้ก็คือแบบมันจะมีชีสฝังอยู่นะคะ ก็รสชาติดีค่ะ เวลาที่เคี้ยวไปก็จะรู้สึกเลยว่ามันมีชีสแบบออกมาปิ๊ดๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่บางคนอาจจะดูว่าไม่เข้ากันนะคะ นี่คือขนมจีบนะ พี่มีเองก็ใส่ๆไปนะคะ ตอนนั้นพอใส่ไปแล้วก็เฮ้ย อร่อยดี <laughs> คือขนมจีบแช่แข็งเนี่ยจะเอามานึ่งอุ่นกินเดี่ยวๆ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ก็คืออร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าในหลายๆครั้งพี่มีเองก็เอามาต้มใส่กินกับมาม่าเนี่ยแหละค่ะ ได้มาม่าร้อนๆสักถ้วยนึงเนี่ยก็รู้สึกสบายท้องขึ้นเยอะเลยนะคะ จริงๆอากาศที่กาต้าร์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นนะคะ 17 องศา แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่มิกิน <laughs> น้ำซุปร้อนๆนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนาวอะไรมากนะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะคะ ค่อนข้างดึกเลยทีเดียวนะสำหรับพี่มิก็ไม่ได้รู้สึกง่วงอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเนี้ยพี่มิจะต้องไปทำงานบนเที่ยวบินใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่พี่มิเตรียมตัวจะไปบินคืนนี้ ก็เลยนอนช่วงระยะเวลาตอนบ่ายมาเต็มอิ่มแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เลย <laughs> ตาสว่างเลยทีเดียวนะ เพราะว่านอนไปเต็มที่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ในการติดตามนะพี่มิเองก็ต้องขอขอบคุณคนดูจากใจจริงเลยนะ เวลาดึกๆแบบนี้นะคะ หากว่าเป็นปกติเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำ YouTube ก็จะอยู่บ้านนั่งเหงาๆนะคะ อาจจะดูหนังดูซีรีส์ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ได้มาทำ YouTube ก็เราไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะเราอัดคลิปไปด้วยนะคะ เราพูดคุยกันไปด้วย มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนพี่มิก็มีเพื่อนเป็นคนดูหลายๆคนนะคะ ในช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนเดียว อยู่ตอนดึกๆแบบนี้เหมือนเป็นการสนทนาพูดคุยกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ วันนี้พี่มิขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย